ผมดูธาตุก่อน เฮ้ย ธาตุมืดครับ โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมพีนะครับผม uke-uke นั่นเอง วันนี้นะครับ เราเปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่บนรถกันบ้างนะครับ ผมไปซื้อการ์ดโปเกมอนมาทั้งหมด 17 ซองนะครับผม คือมันเป็นกล่องเดียวกันที่ผมซื้อก่อนหน้านี้ 10 ซองนั่นแหละ แต่ว่ามีคนซื้อไป 3 ซองนะครับผม มันเลยได้มาทั้งหมด 17 ซองนะครับผม ผมไปเหมามาหมดเลยนะครับผม 2 ยอดนักสู้หวังว่าอีก 3 ซองนั้นจะไม่แบบเอา SR หรือว่าเอา VMAX ไปนะครับ ขอให้มันอยู่ในนี้นะครับผม โอเค เราเปลี่ยนบรรยากาศมาเปิดในนี้กันบ้างนะครับผม โอเค มาดูกันว่าจะได้อะไรนะครับ ซองแรกนะครับ ไปเลยนะฮะ เราจะเปิดแบบไอ้นี่นะครับ มา เราจะไม่อ่านชื่อนะ เพราะมันอ่านยากนะครับ ผมถ่ายข้างนอกนะ โอเคมา ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่มี ยังไม่มี อันนี้ อันนี้อะไรอะ แลธรรมดาครับ เป็น ฟึบ อู้ ฮูลาโอจู่โจมครั้งเดียวแบบแลครับผม โคตรสวย โคตรสวย อันนี้ใบนี้สวยจริงครับ เก็บครับผม ใบนี้สวย ใบสวย ไปครับ ซองหนึ่งผ่านไปครับ ซองหนึ่งผ่านไปนะครับ ซองสองเสียงมันอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ ขออภัยนะฮะ มา นี่ ใบหนึ่ง ใบสองไม่เห็นแล้วแหละ ฟึบ <coughs> ฟึบ ฟึบ ใบต่อไปเป็นอะไรครับ ใบสุดท้าย ใบสุดท้าย เป็นการ์ดธรรมดา ใช่ไหมโอเค เป็นการ์ดธรรมดาครับผม ความเชื่อมั่นของคารินนะครับซองนี้ไม่มีอะไรนะครับคือจริงๆผมจะใช้สูตรซื้อแค่ไม่กี่ใบก็ได้แต่ว่าผมขี้เกียจเหลือทิ้งไว้อะเอาไปให้หมดเลยครับ แบบบางใบมันอาจจะขาดอะไรอย่างงี้ครับ เอามาให้หมดเลยนะครับไอ้70ใบนะผมไม่แน่ใจว่าผมจะขาดใบไหนหรือเปล่า อันนี้จำได้ครับแลนเทิร์นครับ แลนเทิร์นแล้วก็ ไอตัวชื่ออะไรไม่รู้อะลูกๆผลไม้อะเฮ้ย มันนี้เหรอกาล่าทันเดอร์ครับผม กาล่าทันเดอร์ผมเปิดผมสลับซองแบบเกินไปหน่อยครับ มันหายไป อันนี้เลยการมาอยู่ใบที่3ครับผม เป็นวีกาล่าทันเดอร์ครับ ได้3ครับ ผมยังขาดฟรีเซอร์อยู่นะ ยังขาดฟรีเซอร์อยู่นะ มาซองถัดมาครับ ไปแบบรวดเร็วเลยนะฮะ แบบรวดเร็วเลยนะ มาครับ ใบนี้ครับ ใบที่1ครับ ไม่ใช่ครับ ใบที่2ไม่ใช่ครับ ใบที่3ร่างแรกของแลนเทิร์นนะครับ ก็ยังไม่ใช่ครับ ไม่ใช่อยู่แล้วครับ ใบที่4ครับ ได้ใบนี้ครับ แล้วก็ การธรรมดาครับผม นี่ครับ โคคูนครับผมซองที่4แล้วนะฮะ เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ผมขี้เกียจถอดแมสนะครับ เพราะว่าใช้กล้อง iPhone กล้องหน้าแม่งน่าเหี้ยมากนะ นะครับ <coughs> โอเค ใบแรกเป็น คุราระครับผม เป็นเฮราคอสครับ อันนี้โคโรโมริครับ แล้วก็นกครับวอลเกิลครับร่างหนึ่งผมยังไม่ได้เลยนะ แล้วก็ใบถัดไปครับ อุ๊ย อันนี้เป็น SR ครับ SR ครับ SR อยู่ซองนี้ครับ ไว้ก่อน ไว้ก่อน SR เนี่ยไว้ก่อน ไม่รู้นะครับ อะไรไม่รู้นะ SR ครับ SR ออกเร็วอีกแล้วครับผมอยู่ซองแรกๆเลย กูซื้อมาทำไมเยอะแยะเนี่ย กูหยิบแค่ซอง 3-4 ซองแรกกูได้ SR แล้วนะ มาครับ หมดไปทั้งหมด วันนี้หมดไปทั้งหมด 833 บาทนะครับ รวมครั้งที่แล้ว 10 ซองก็มันซองละ490 49 บาท 490 บวก 833 เท่ากับว่าไม่ถึง 1 บล็อกนะครับ ราคาไม่ถึง 1 บล็อก โอเคไหม ผมสลับยังเนาะ นี่ครับ เพโรลีมครับ อ่ะ กูหยิบใบสุดท้ายมาทำไมเชมิมครับ คือได้ใบนี้เป็นการ์ด rare ครับผม โอเค จบนะครับ ใบอื่นช่างมันนะครับ ไม่มีอะไรละ SR อยู่ตรงนี้ครับ มาครับ ที่เหลือเรามาลุ้น V Max กันนะครับ เพราะว่า อันที่แล้วเราได้ V เป็น1ตัวนะครับ V เป็น1ตัว แล้วก็เอ้ย V ไป2ตัวครับ ได้ V ไป2ตัว นี่ได้ V 1 ฉะนั้นขาด V ประมาณ 2-3 ใบ แล้วก็ V Max 2 ใบนะครับ โอเคไหม แบบนี้ ดักคริโอครับผม ผมรีบนะครับ นีโอครับ เดซิซี่อะไรสักอย่างครับ คือจอดรถอยู่ข้างนอกก็เลยรีบนิดนึงครับ อันนี้ ฮาบูเน็กนะครับ แล้วก็ ใบนี้การ์ดธรรมดาครับ โคโคราคูเระครับ เอ้ย อันนี้ผมได้แล้วทีครับ คือเปิดบล็อกเป็น1บล็อกเต็มๆผมไม่ได้ใบนี้ครับ ได้แล้วได้แล้ว โอเค มา ซองนี้ครับ ไปครับ ไปแบบเร็วๆครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ นี่ก็ไม่ใช่นะครับ อุ้ยได้แล้วร่างแรกครับ วาชิบอนครับ ได้แล้วครับร่างแรกที่เราต้องการครับ อันเนี้ยผมได้หลายใบแล้ว ผมไม่ได้ร่างสองเพิ่งได้เมื่อกี้นะครับ มา นี้ การ์ดธรรมดาครับ เป็น โอ้ยเป็นการ์ด rare ครับวูลาโอ๊ต rare ครับผมวูลาโอ๊ต rare จู่โจมต่อเนื่องครับ สวยครับ สวยครับ ใบนี้ อยากได้ครับ คือผมได้เป็นการ์ดธรรมดาไง เพิ่งได้การ์ด rare โอเค การ์ดธรรมดาที่อยู่ที่บ้านก็คือ ไม่มีค่าแล้วนะ คือเอา rare ไปใส่แทนนะฮะ <laughs> เอา rare ไปใส่แทนเลยนะกล่องนี้ครับ นาเกสึเทรุครับผม แล้วก็เนลาว่าครับ ผมลืมสลับเอาข้างหลังไว้ข้างหน้าวะไม่เป็นไรหรอกเนาะ นีเดิลครับ บีเดิลบีเดิล แล้วก็น่าจะใบต่อไปครับ เป็น ไทกิครับ เอ้ย โทกิครับ โทกิ แล้วก็ใบถัดไป ไม่มีอะไรครับ โอเค โคโคโรโมริครับร่างแรกยังไม่ได้เลยนะ ร่างแรกมันยังไม่มาเลยนะ คือมีแค่70ใบคือผมเกือบจะซื้อ2บล็อกมันยังไม่ครบอีกเหรอวะ มันยังไม่ครบอีกเหรอวะ เฮ้ย มันยังไม่ครบอีกเหรอ ดรักซิโอครับ เดลิเบิร์ดครับ แล้วก็ นี่อะไรมองไม่เห็น ดันโกโร่ครับ เปิดคนเดียวแม่งโคตรลำบากเลยครับ เปิดแบบ กล้องหน้าอย่างเงี้ย อุนกามอสครับ แล้วก็อันนี้การ์ดแรกครับการ์ดแรกครับ นี่ครับบีเดิลครับสเปียครับบีดิวครับไม่ใช่บีเดิลครับสเปียครับสเปีย rare ครับ ไม่รู้ไอเนี้ยผมมีที่ห้องแล้วนะแต่ไม่รู้ว่ามันเป็น rare หรือเปล่าแต่ได้ใบนี้เป็น rare ก็โอเคครับไม่รู้ว่ามันซ้ำหรือเปล่าคือไม่รู้ว่าได้เป็นบีเป็นสเปียธรรมดาหรือว่าได้สเปียเป็น rare นะ ถ้าเป็น rare ถ้าที่ห้องยังไม่ใช่ rare ก็ได้ใบนี้เป็น rare ก็โอเคครับ มาครับเซเบอรี่ครับอันนี้ผมได้ SR ไปแล้วนะครับเซเบอรี่ SR ครับ แล้วก็โคโรโมริครับจูริเนครับ ดาคุมะแล้วก็ การธรรมดาครับ มูเลนครับผมโอเคไม่มีอะไรนะครับซองนี้นะครับซองถัดไปครับนี่ครับ กีไกอาร์ตครับ คิบาเนียครับฟึบ แซงกูครับ ฟึบ เฮราคอสครับใบต่อไปเป็น คราวนี้เป็น เป็น V ครับ เป็น V ครับ เป็น V เป็นตัวอะไรครับ เป็นตัวฟึบ โอ้โหกาลายาโดคิงครับผมมีแล้วครับใบนี้ครับกาลายาโดคิงครับ ไม่ได้อยากได้ครับซ้ำครับกาลายาโดคิงครับไปไกลๆเลยครับไปไหนก็ไปครับ ผมเสียว SR เป็นยาโดคิงเนี่ยอุตส่าห์ซื้อมาเนี่ย ถ้าได้นี่เสียใจแย่เลยนะโคมไฟต้อนรับครับแล้วก็เมลาว่าครับ เพป เพปพับครับวอลเกิลครับแล้วก็ใบถัดไปใบธรรมดาครับโคคูนครับโอเคไปต่อเลยนะครับผมตอนนี้เกือบ10 นาทีแล้วนะครับต้องทำเวลาครับเพราะว่ามีธุระต่อครับ <laughs> รีบมาอัดให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนะครับ มานี่ครับ ฟึบ ใบหลังครับแต่เสียงสะท้อนนะครับ เอาใบหลังให้ดูเลยแล้วกันใบแรกครับแลนเทิร์นครับ เดลิเบิร์ดครับ เมลาว่าครับ แล้วก็ใบต่อไปโอ้ใบต่อไปผมเดานะพันจีดากอนครับ พันจีดากอน VMAX ครับผม <laughs> แล้วผมได้พันจีดากอน HR มาด้วยนะแต่อันนี้เป็น VMAX ธรรมดาครับผมเป็น VMAX ธรรมดาน่าจะไม่ค่อย มีราคานะสัก20 บาท30 บาท VMAX มาแล้ว1ใบนะครับผม อันนี้ผมอยากได้ฟรีเซอร์ V แล้วก็ บัชโม V นะครับ ผมอยากได้2ใบนี้ครับตอนนี้เหลือ3ซองนะครับไปลุยกันแบบ เร็วๆเลย คือถ้าไอใบ SR นี่เป็นมืดเนี่ยผมเตรียมเฮเลยนะผมเตรียมเฮแล้วยังมันคือกาล่าไฟเยอร์แน่ๆครับ นะครับใบสุดท้ายไปซาเมนเดอร์ครับซาเมฮาเดอร์อ่านผิดครับ มิมดินอะไรสักอย่างครับ <laughs> นี่ครับวอชิบอนครับกันเทลครับ กันเทลแล้วก็ โอเค ใบนี้เป็น V ครับเป็นฟรึบ เย้กาล่าฟีเซอร์มาแล้ว กาล่าฟีเซอร์มาแล้วครับเป็นพลังจิตครับผมตัวที่ขาดหายไปครับ3เทพผมครบแล้วครับผมผมมีไฟเยอร์2ใบครับทันเดอร์2ใบครับ <laughs> แล้วก็ฟีเซอร์1ใบครับ โอเค ถ้าผมได้ VMAX อีกใบหนึ่งเนี่ย คนที่ซื้อไป3ซองคือน่าจะได้เกลือไปนะ <laughs> ได้เกลือไปหมดเลยนะใบสุดท้ายครับ โดคุคุรากะครับ ใบนี้ครับวีก้าครับ ซอนซีครับ ดิกด้าครับ หุย หุย เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อ VMAX ครับอันนี้คือ VMAX อีกใบที่ยังไม่ได้ครับ VMAX ครับเป็นไฟด้วยครับบาชโม่ต้องจังมาแล้วเยี่ยมโอ้โห ที่ต้องการอยากได้มาหมดเลยครับบาชโม่ครับบาชโม่ VMAX ครับสวยงาม <coughs> สวยงามใบที่ต้องการได้ครบแล้วนะครับ3นกได้ครบแล้วครับได้บาชโม่ด้วยครับ โอเคโอเคครบเลยครบเลยเยี่ยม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  โอเคครับซองสุดท้ายครับไม่น่ามีอะไรครับผมว่าน่าจะเป็นการธรรมดาด้วยซ้ำครับ เอาขึ้นมาเลยครับนี่ครับเดเดียครับ แต่การธรรมดา common พวกนี้ผมครบป่ะไม่รู้นะโคโรโมริครับ อันนี้ปลาหมึกครับ เดซึมาสึครับแล้วก็ใบสุดท้ายธรรมดาจริงด้วยครับ คีไกอาร์ครับโอเคหมดแล้วครับเรามาลุ้น SR กันดีกว่าครับได้อะไรครับ SR นะครับอยู่ตรงนี้ครับ ผมดูธาตุก่อนเฮ้ย ธาตุมืดครับ เฮ้ยแต่มันเป็นจู่โจมต่อเนื่องจู่โจมครั้งเดียววะ อะไรวะ อะไรวะฟึบ ไอ้เหี้ย กาล่ายาโดคิงแต่เป็น AA ครับผมเป็น AA ก็จริงแต่กูไม่อยากได้ มึงไม่ถูกมึงไม่แพงอ่ะกาล่ายาโดคิงอ่ะ กาล่ายาโดคิงแบบ AA ครับผม AA ใบแรกผมเป็นกาล่ายาโดคิง คือเป็นมืดจริงเว้ยแต่กูอยากได้กาล่าไฟเยอร์แต่ว่า โอ้ยโอเคครับผมกาล่ายาโดคิงครับผมโอเค วันนี้ก็ได้ของดีเหมือนกันแหละอะของหายากโอเคไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม AA ใบแรกของผมนะครับกาล่ายาโดคิงครับผม <laughs> โอเคถ้าผมหาบล็อกนี้ได้อีกผมจะมาเปิดนะผมชอบบล็อกนี้มากๆเลยแบบการ์ดมันแบบโอเคมากแต่ว่าพวก V Max ผมได้เกือบครบแล้วอะผมมาลุ้น SR อย่างเดียวต้องเปิดบล็อกอย่างเดียวเลยถ้าอยากเปิดนะ โอเคแต่ว่าผมอาจจะซื้อสุ่มเอานะเผื่อได้ถ้ามันไม่ได้จริงค่อยเหมานะ <laughs> ผมจะซื้อสุ่มๆเอาแล้วกันนะโอเค วันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย